ท่าเทียมกับประชาชนอยู่อย่างนี้ได้ยังไงกัน ก่อนที่มึงจะไปเรียกร้องใครอ่ะก่อนที่มึงจะไปบุกที่ไหนอ่ะมึงไปบุกดิชั้น14อ่ะมึงไปถามหาซิว่ามีความเท่าเทียมกับคนอื่นหรือเปล่ามึงใช้อภิสิทธิ์อะไรนั่นน่ะ มึงจะไม่แซะแล้วเหรอ อ่ะปกติมึงถนัดแซะไหมเนี่ย มึงถนัดแซะไม่ใช่เหรอนี่มึงไม่แซะนะมึงไม่เห็นกูไม่เห็นมึงแซะเลย ปกติมึงก็แซะอย่างเดียวเลย แล้วทีชั้น14นอนกินนอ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 นขี้ๆอยู่ตรงนั้นมึงไม่แซะเหรอ มึงไม่แซะเหรอ ใช่ไหม เอาสรุปนะคะกรณีนักโทษชายชั้น14ในเดือนกุมภา นี้เนี่ยจะครบ180วัน เท่ากับว่ามึงรักษายังไง180วันแล้วยังไม่หายแต่ก็ไม่ได้ตาย ทีนี้เสร็จแล้วมันจะเป็นธรรมาภิบาลอย่างไรเล่า ของการบริหารราชการแผ่นดิน ของรัฐบาลชุดนี้แล้วมันจะเป็นนิติรัฐได้อย่างไรเล่า ของกระบวนการกฎหมายประเทศนี้แล้วมันจะเป็นนิติธรรมได้อย่างไรเล่าในความเท่าเทียมและใน ความเท่าเทียมและในความ เท่ากันของประชาชน เพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยเราไม่ต้องแบ่งสีไม่ว่าจะเป็นด้อมสีใด คุณก็จะต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายดังนั้นมีเทวดาคนหนึ่งมีตระกูลเทวดาอยู่ตระกูลหนึ่ง เจ้าของแผ่นดินก็ไม่ใช่ สืบทอดอะไรมาก็ไม่ใช่ ฮะ รักษาผืนแผ่นดินนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาจะอยู่ได้ยังไงในการที่ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายอ่ะ มาอยู่บนหัวมึงได้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นด้อมส้มด้อมแสงด้อมแดงด้อมเหลืองด้อมอะไรก็ตามแต่ สิ่งที่เราต้องยึดเนี่ย มันคือนิติรัฐนิติธรรม ไม่ใช่ว่ามันจะมานั่งแข็งเป๊ะแข็งเป๊ะ มันไม่ใช่ว่าจะต้องมันคือมันต้องยึดนิติรัฐนิติธรรมถ้าคุณยึดตรงนี้ไม่ได้คุณก็ไม่สามารถในการที่จะทำให้ประเทศนี้เนี่ยมีความ เป็นธรรมหรือมีนิติรัฐนิติธรรมได้อีกต่อไปและต่อไปทุกคนก็จะเลี่ยงกฎหมายต่อไปทุกคนก็จะเลี่ยงต่อไปทุกคนก็จะทุจริตคอร์รัปชันประเทศเสร็จแล้วก็เอาเงินที่ทุจริตคอร์รัปชันนั้นมาซื้อ